สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAIKOLESSORN นะคะ มาเล่นเกม Among Us กันเลยดีกว่า เจอกันหลาย part แล้ว หรือบางคนอาจจะเจอ part แรก เพราะว่าไม่มีใครดูเลย ที่ไม่มีใครดูเลยเหงามาก ห้ามใส่ชุดคริสต์มาสนะ <laughs> บอกตัวเองทุกคน ชุดคริสต์มาสนี่ตายเลย เป็นมินเนี่ยน วันนี้เราเป็นมินเนี่ยนกัน ไม่เอาอ่ะ พี่ไม่ชอบขนมหวาน โอ้ย ทำภารกิจ ทำภารกิจ สีดำ สีดำเธอดูมีพิรุธนะ อืม มาถึงก็ report เลย เกิดอะไร เอ้า เขาบอกเขาเป็น ใช่เหรอ เอ้า โอเค สีแดงก็สีแดง หูเรียงไปสีลุงเลยอะ <laughs> เบยด้วยเบย ป่ายหรือเปล่า อ้าว หลุดแบบงงๆ เอ้ย เหลือคนเดียว อยู่ๆเขาก็ขอออก ไม่อยากเป็นฆาตกรแน่เลย ขอให้โหวตออก เหมือนเราอะ เราไม่อยากเป็นเรา เราก็ไม่พูดอะไร เขาจะโหวตเราก็โหวตไป จริงมันควรต้องเถียงอะนะ แต่บางทีพี่ก็เบื่อแบบว่า เห็น part ที่แล้วอะจำได้ใช่ไหม ถ้าคนทุกคนดูอะ คือแบบ อะไรเนี่ย เราชวนฆ่าก็ไม่ฆ่า คือมันมีแต่ฆ่าเขาไปกันเป็นคู่ไง คือถ้าเราฆ่าเองคนเดียวก็นะ เข้าใจไหม เกมเลย พอฆ่าเองคนเดียวเป็นไง ก็เจอศพ หืม ใครอีกอะ What? เชื่อใครไม่ได้เลยอะใครอะ สรุปใครอะ อ้าว ตายแล้วสีม่วง อีกคนเดียวอะ เขาฆ่าอีกคนนึงอะ อุ้ย เขาฆ่า อุ้ย สีขาว <laughs> ฆ่าต่อหน้าเลย โอ้ย อะไรจะรวดเร็วขนาดนั้น พอเป็นสีชมพูนะ คนชอบแบบสงสัยอะ เออ สีม่วงนั่นแหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหมา โอ้ my god หวยจะออกที่เรามันก็ออก <laughs> สีส้มเหรอ โอ้ย เพื่อนเราโดนออก สีแดง สีแดง ใช่ สีแดง เลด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 ไปเลย <laughs> โกหกโกหกว่าเป็นสีแดงกันหมด โอ้โห <laughs> เหมือนรวมใจกันค่ะ อะไร กดบ่อย กดบ่อย เขาบอกมีสแกนเหรอ ส้มกับแดง ส้ม หัวสีแดง ใช่ บทแดงเลย เราต้องเรียน เราต้องเรียน ต้องเรียนสิ มาถึงก็โดนเป็นเลยเนี่ย เปลี่ยนอะไรก็เป็น สีแดงคือชื่อสตรอเบอรี่นะนะ อันนี้เขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย สตรอเบอรี่ อัลโก้นี่แมงโก้หรือเปล่า ต้องรีบซาโบแล้วล่ะ เดี๋ยวไม่งั้นใช้ห้องนี้ ระหว่างซาโบคือจะได้ไม่ต้องใช้ ซาโบ สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ <laughs> ทุกคนไม่ยอมมาแก้ เราก็ไม่แก้ให้ด้วย เคจ้า โอ้ย จบด้วยการซาโบเลย เย้ ได้เป็นคนดีแล้ว โห เป็น เป็น impostor หลายตาติดมากอะ เออ มาถึงก็ตืดเลย อ้าว บอกสีชมพูเหรอ มิชัว เฟกทาร์ตเหรอ เขาบอกว่าคนที่มี มี มิชัว มิชัวใช่ไหม เขาบอกว่าทำภารกิจปลอม ใช่ไหม อุ้ยใช่ด้วย สุดยอด อืม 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 โดน โดนดืดๆเลย <coughs> ลุ้นมากอะ หืม ใครเป็นเนี่ย สีเขียวหรือเปล่า เห็นสีเขียวไม่ยอมซ่อม <coughs> โอ้ยไอ ขอโทษนะทุกคน ไอหน่อย ใครเป็น โอ้เขาข้ามอะ สีเขียวแน่เลยอะ เพราะว่าเห็นล่าสุดก็คือแบบสีเขียวไป โอ้เย ครั้งเดียวผ่าน สีเขียววะ สีเขียว ใคร โอ้ย ใคร เขาบอกสีเหลืองอะ น่าสงสัย บอกสีเหลืองชัวร์ๆสีเหลืองก็สีเหลือง นั่น สีเหลืองไม่ได้เป็น แย่เลย แย่เลยงานหยาบ โอ้ เขาสงสัยสีเขียวเข้มอ่ะ เอาจริงๆ ใช่ อุ้ย เย้ เพลงนี้ยากมากเลยเอาจริง มีคนดูแล้ว สีเขียวแน่เลยว่ะ เว เฮ้ย อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้า โอ้ย เฮวีเอหมดเลย ไม่มีใครโดนออก น่ะ อุ้ย บอกแล้วสีเขียว โถเอ้ย บอกแล้วว่าสีเขียว พอเห็นตั้งแต่ห้องไฟแล้วว่า แต่ตอนนั้นคือไม่ชัวร์ ตอนนั้นคือไม่ชัวร์ เจอในห้องไฟแล้ว โถเอ้ย เสียดายเลย <laughs> โอ้โห สีเขียวไหม เขาบอกว่าเราไอ้นั่น อืม พิมพ์ไม่ทันเลย จะบอกว่าฉันรู้แหละ แต่ว่าฉัน ฉันอ่านบอกแล้วมันถูก โถเอ้ย จบไม่สวยเลย ก่อนหน้านี้อุตส่าห์สวย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่ ก็จบตามนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย